สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะตู้ทึบส่งของวิ่งงานนะ คันนี้แนะนำเลย เป็น Isuzu All New D-Max นะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ สีเทา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าคันนี้ได้ออปชั่นอะไรบ้าง และน่าใช้งานยังไง ไปดูเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเก่งกาจที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะ วันนี้มีรถกระบะตู้ทึบใส่ตู้มาใหม่ๆนะ ปีรถใหม่ๆด้วย คันนี้เป็น Isuzu All New D-Max เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ สีเทาดูแลทำความสะอาดง่ายนะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าคันนี้ได้อะไรบ้าง มาในส่วนของกระจังหน้า กระจังหน้านะครับ ได้เป็นกระจังหน้าเขี้ยวสิงโตสีเทานะครับ ตัดพร้อมกับโลโก้ Isuzu สีโครเมียมเลย คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะ แต่ว่าจะมีไฟเลี้ยวมาในส่วนของด้านล่าง ด้านล่างแล้ว นี่ไฟเลี้ยวในส่วนของด้านล่างมาพร้อมกับนี่ไฟสวยๆนะครับ โคมไฟ multi-reflector ระบบไฟเป็นระบบไฟฮาโลเจนนะครับ ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ เรื่องของสีนะครับ สภาพสีตัวนี้คือแบบดีมากๆเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว สภาพสีดีนะครับ ไม่มีรอยแตก ไม่มีแบบว่ารอยชนลักยิ้มไม่มีมาให้นะ อ่า ไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ ติดทุกดวงนะครับ ไฟฉุกเฉินติดทุกดวง ในส่วนของล้อแม็ก มาในส่วนของล้อแม็ก ล้อแม็กคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเวลนะครับ ล้อแม็กเวลหกก้านพร้อมน็อตสีโครเมียมนะ ยางปีใหม่ๆ สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ใช้งานได้ยาวๆ ดอกยางยังเต็มๆอยู่เลย รหัสยาง สองสี่ห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับ อาร์ สิบแปด ก็เท่ากับว่าคันนี้ไม่ได้มียางในขอบ สิบแปด นะ แม็กขอบ สิบแปด ด้วยมาพร้อมกับดิสเบรก คู่หน้ามาให้เลยนะ ในส่วนของซุ้มล้อ ซุ้มล้อนะไม่มีแบบว่ารอยแบบ ขี้โคลนรอยสนิมเลยนะ คือแบบสภาพสวยมากๆเลยนะ อ่ากระจกมองข้างได้เป็นสีอะไร ได้เป็นฝาครอบสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ เป็นสีเทานะ คิ้วกันศาสตร์จัดมาให้เรียบร้อย มาพร้อมกับของเดิมจากศูนย์เลยนะ All New for D-Max นะครับ นี่ประตูก็ ยังเป็นมือจับสีดำนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลย ประตูไม่มีแบบว่ารอยบุบรอยชนเลยนะ นี่ คันนี้จะมีสติกเกอร์มาให้ด้วย สติกเกอร์ Spark สามจุดศูนย์ นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ มองค่อนข้างยากหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมาดูในส่วนของขอบประตูและก็ เม็ดอาร์ค เดิมๆเนี่ยออกยากมาก ดูสิเดิมๆไม่แบบว่าแทบไม่มีรอยแกะรอยเคาะเลยนะครับ เม็ดกลมคมสวยนะสำหรับว่าเม็ดอาร์คตรงขอบประตูนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่า ไม่มีการชนหนักมาแน่นอน ไม่มีการเปลี่ยนประตูมาอย่างแน่นอนเลยนะ ใส่ก็ยากถอดก็ยากด้วยของดีจริงๆอ่ามาดูในส่วนของน็อต น็อตนะครับ ไม่มีการขยับเลยนะ นี่ ความดันลมยางยังติดสติกเกอร์อยู่เลย นี่ ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ สวยมากๆดีมากๆเลยนะ กระจกได้เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยคันนี้ นี่สะดวกสบายขึ้นทางด่วนไม่ต้องมัวมัวหมุนให้เมื่อยมือนะครับ อ่าเรามาต่อในส่วนของภายนอกกันต่อคันนี้นะครับได้เป็นตู้อลูมิเนียมตัดตรงรุ่นขนาดสองเมตรสิบพร้อมจดทะเบียนให้เรียบร้อย ไม่บอกว่าไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนรอยเกี่ยวมาเลยนะครับไม่มีร่องรอยอะไรมาเลยนี่ตู้ดีมากๆเลยนะ มาในส่วนของล้อ ล้อคันนี้นะครับล้อหลังได้เป็นล้อกระทะผ่าพร้อมกับยางบรรทุกนะครับนี่ของบริดจสโตนเลยนะครับ ยาง รหัสยาง สองสองห้าทับเจ็ดสิบห้า อาร์ สิบห้า ได้มาพร้อมกับยางปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง ด้วยนี่ล้อกระทะขอบ สิบห้า นะครับไม่มียางในซุ้มล้อดูดิมองเข้าไปปุ๊บเห็นช่วงล่างทุกส่วนเลยนะไม่มี ไม่มีคราบขี้โคลนหรือว่าคราบสนิมเลยนะครับสวยๆเลยนะคันนี้ ตู้สวยๆ ไฟท้ายนี่ ไฟท้ายโคตรแจ่มเลยนะไม่ว่าจะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับไฟถอยก็ติดทุกดวงไฟติดทุกดวงเลยดีไซน์แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วเอกลักษณ์ของมองแวบเดียวก็รู้เลยว่าเป็นของ D-Max นะนี่ตัวนี้จะเป็นเครื่อง Ddi ด้วย สามจุดศูนย์ นะครับ มาดูในส่วนของท่อ นี่คันนี้ได้เป็นท่อแต่งไทเทนะครับ สวยๆนะครับบึ้มๆเลยขับออกไปนี่ ตู้มาดูในส่วนของตู้ตู้นะครับเป็นขนาดสองเมตรสิบนะครับเป็นตู้ตัดใหม่ตัดใหม่ขนาดไหนขนาดที่ว่าสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลยนะยางสะท้อนแสงก็ยังมีให้อยู่ครบๆนะครับนะตู้ให้ดูเลย ตู้ตัดใหม่ไม่พอนะเราบุไม้อัดให้กันถึงสี่มุมสี่ด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบน นี่ ด้านบนก็มีให้ด้านข้างก็มีให้พร้อมด้านหลังประตูตรงนี้ก็มีให้นะครับ บุไม้อัดหนาเท่าไหร่หนาสี่มิลนะแม็กไลเนอร์สวยๆนะครับนี่ ไม่มีรอยแตกเลยนะครับใช้งานได้ยาวๆ อ่าดูในส่วนของไฟไฟด้านบน ไฟฉุกเฉินด้านบนก็ติดครบทุกดวงนะครับไฟติดทุกดวงเลยปลอดภัยตลอดการเดินทางแน่นอนนะครับ ขออนุญาตปิดตู้สักครู่นะครับ สวยน่าใช้และคุ้มค่าแน่นอน รถของเรานะครับดูรถไม่เป็นก็ออกรถได้นะครับที่นี่เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เอาไปเลย มาในส่วนของนี่ ล้อหลังก็เป็นล้อกระทะขอบสิบห้าเช่นเดียวกันยางบริดจสโตนนะครับสวยๆในส่วนของด้านนี้ฝาถังน้ำมันก็จะเป็น ฝา สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยชนมาเลยนะสภาพสีสวยๆนะครับปี สองพันยี่สิบ คิ้วกันสาดจัดมาให้สองฝั่งเลยนี่มือจับก็จะเป็นสีดำทั้งสองฝั่งเลยนะครับกระจกมองข้างสีเดียวกันเลยนะ สวยๆหน้าในส่วนล้อคู่หน้าบอกไปแล้วว่าเป็นล้อแม็กเวลหกก้านพร้อมน็อตสีโครเมียมยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ด้านในตัวรถกันเลยว่าเป็นยังไงไปดูเลยครับ มาดูในส่วนของข้างในตัวรถกันนะครับนี่อย่างที่บอกไปเลยครับคันนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับนี่สะดวกสบายตลอดการเดินทางเลยนะขึ้นทางลงทางด่วนไม่ต้องห่วงเลยนะ นี่ เป็นระบบออโต้ด้วย อ่าคันนี้ได้มาพร้อมกับพวงมาลัย power นะครับมาพร้อมกับ เอส ไอ เอส Airbag สองลูกนะจะมีตรงพวงมาลัยคนขับกับตรงในฝั่งนู้นนะครับ คอนโซลด้านหน้าเป็นคอนโซลลายหนังสีดำนะครับมีที่วางของมาให้เล็กน้อยนะครับวิทยุใช้งานได้ปกตินะครับเสียงดังฟังชัด อ่า เสียงดังฟังชัดแอร์เย็นนะครับแอร์ยังเป็นแบบว่าระบบ manual analog อยู่นะครับยังเป็นปุ่มแกลกอยู่นะ ใช้งานได้ปกติมาพร้อมกับนี่ ช่องชาร์จแบตสำรองนะครับหรือว่าจะเป็น ยู เอส บี ก็มีแถมมาให้นะสองหัวเลย ช่องนี้ก็จะเป็นช่องวางของใส่เศษเหรียญใส่อะไรได้อีกนะครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับเบรกมือใช้งานได้ปกติเบาะหนังสีดำสวยๆดูแลทำความสะอาดง่ายนะ นี่ไฟติดทุกดวงนะครับที่บังแดดใช้งานได้ปกติเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับไม่มีแบบว่ารอยเจิมผ้ายันเลยนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องและสรุปราคาหน้ารถกันเลยครับไปกันเลย มากันเลยครับเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะครับ สภาพดีมากๆเลยนะโห สังเกตนะครับนี่ห้องเครื่องคือแบบว่าดีๆนะครับ จุดแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่เลยนะ นี่ข้อควรระวังก็ยังติดอยู่คานหน้าเดิมๆนะครับน็อตไม่มีการคันไขกระดุมไม่มีการถูกแกะนะครับ แผ่นเพจจากโรงงานยังติดมาอยู่ด้วยนี่ น็อตไม่มีการคันไขเลยนะ อืม ดูนะครับ ข้อมูลบำรุงการรักษาเครื่องยนต์ isuzu ก็มีให้ครบนะครับนี่น็อต ยังไม่มีการคันไขนะครับจุดแต้มมาร์กก็ยังมีอยู่ อันนี้นะครับก็จะเป็น เม็ดอาร์คนะครับยังกลมๆสวยๆเลยนะ นี่แผงกันความร้อนก็ยังมีมาให้เบรกใช้งานได้ปกตินะครับหม้อน้ำใสๆแบตลูกใหม่ๆนะครับนี่ ใช้งานได้ปกติเลยนะ อืม สวยๆดีๆเลยนะครับ ควันไม่รั่วควันไม่ซึมนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปราคากัน เลยนะครับคันนี้ราคาเท่าไหร่ คันนี้นะครับหากใครสนใจนะครับรถกระบะตู้ทึบวิ่งทำมาหากินนะคันนี้ Isuzu All New D-Max เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ สีเทาคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาไม่ถึง ห้าแสน นะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละ แปดพันห้าร้อย กว่าๆเท่านั้นเองนะครับหากใครสนใจนะครับทักมาที่ลาฟิเชียลก็ได้ที่ แอท แอล ดี ซี เอ อาร์ นะครับเพจหลัก Facebook ที่รถมือสองล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์หรือจะโทรมาที่เบอร์ส่วนตัวน้องเก่งที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 หก นะครับวันนี้มาพร้อมกับรถกระบะตู้ทึบก็ต้องจากไปพร้อมกับรถกระบะตู้ทึบวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย